ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งให้หมดมันยิ่งได้ กราบสวัสดีท่านที่ศรัทธาแห่งพุทธคุณนะครับ นี่เป็นรุ่นรูปหล่อสุขาวดีนะครับ ฉลองเจดีย์ องค์หลวงปู่แสงญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นเนื้อขันลงหินหลังยันนะครับ จัดสร้าง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า องค์นะฮะ นี่วันที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ วันที่ สิบแปด สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก่อนวันฉลองเจดีย์หนึ่งวันนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับปลุกเสกนะครับ เปิดทุกด้านนะครับ นะครับ พุทธคุณที่ครอบจักรวาลนะฮะ นี่นะครับ ต่อโค้ดชัดเจนครับ โค้ดสอตรงสังกตินะฮะ งดงามครับ พุทธคุณดีแน่นอนนะครับ เนี่ยมีไว้ในครอบครัวนะครับ ครอบครัวเป็นสุขนะครับ ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะ นี่นะครับ ชมชัดๆนะครับ นี่หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ คนในพื้นที่เขาเรียกว่านะครับ รูปหล่อหัวโตนะครับ นะครับ ดูองค์พระนะครับ ใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ ชัดเจนมากนะครับ งดงามที่สุดนะครับ อ่ะ นะครับ ชมกันชัดๆนะครับ นี่ ศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อ่า เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ